อู้ nice ทางนั้นเขาเล่นน้ำกัน สวยจริงเลย
กันหัว
ว้าว
แม่กินได้ไหมเหมือน
อุ้ยเหมือนใบบัวบกเลย
ใบบัวบก
ใบบัวบกใหญ่
เออหนักเลย
วัด
แม่นั่งนี่
วัดวัด วัดนก เหมือนดอกเห็ดเลย กระปุ๋มกระปิ๋ม
มาดวงจันทร์
ฮะ Marine Park ที่เจวิสเบย์นกนางนวลเยอะมากเลย ว้าว โอ้ beautiful beach สวยมากเลยค่ะ น้ำใสสะอาดมาก ป๊าดน้ำใสมากๆเลย ป๊าดถูกใจสาวกิ่ง ลงไปว่ายสิลูก
แม่รองเท้าหนูจะเปียก
มันไม่ลึก ป๊าดกิ่ง น้ำใสมาก กิ่ง will be happy ตรงนี้ไม่มี seaweed ตรงนั้นน่าไปเดินเล่น ไปได้นะตรงนั้นน่ะ ไปลงไป ไปลงไปว่ายเลย อุ้ยน้ำเย็นดีมากเลย ว้าว เย่ อุ้ยฉันจะเปียกไหมเนี่ย อุ้ยน้ำใสมากตรงนี้ มองเห็นก้อนหินเลย ว้าว โอ้ย น้ำใสมากเลยค่ะ อุ้ยตรงนี้สวยมากๆ เหมาะสำหรับมาเล่นน้ำเพราะว่าเราไม่ชอบว่ายน้ำลึก ตรงนี้เป็นน้ำตื้นเด็กเล่นได้ ตรงนั้นมันโขดหินพื้นหิน ลงไปลึกยาวเลยค่ะ ประมาณ ครึ่งกิโลได้เลยเป็นพื้นที่ตื้นให้เล่นน้ำนกนางนวลเยอะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เพื่อน เพื่อนสามีบอกว่าอ้าว อ้าว อุ๊ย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  อุ๊ย
แม่อย่าไปเดินตรงหิน
ตาย โอ้ยเหยียบปะการังไอ้พ่อไอ้แม่เอ้ยตีนข่อยตะลุหมดเลย กับหอย ไม่ใช่ปะการังนี่เปลือกหอยเป็นเสี้ยนเป็นเสี้ยน โอ้ยขาดหมดเลยแดงหมดเลย ปา
ก็บอกให้แม่ไปเดินตรงหิน
ด โอ้ยเก่งเนาะบาดแล้วมั้ง ตาย
แม่ไปเดินตรงหินไงแม่ก็เดิน
โอ้ย โอ้ยเจ็บ ตาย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 แผลเต็มเลย โอ้ย ปาด สวยมากค่ะสวยมากๆเป็นที่ให้เล่นน้ำ แล้วเป็นที่ พื้นที่ตื้น น้ำใสเจ๋วเลยทรายก็สะอาด สะอาดมาก วันนี้ถือว่าทริปของเรา สำเร็จและก็ ดีมากๆเลยค่ะเป็นทริปที่ดีมากๆดีใจมากๆเลยที่เราได้มาในวันนี้แล้ว สวยจริงๆดูชุดว่ายน้ำมา กิ่งว่ายน้ำสิลูก
ว่ายอะไรตื้นขนาดนี้
อ้าวก็นอนลงไปเล่นกับทรายถูกับทรายจะได้ผิวใสๆ พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ได้ลงเล่นน้ำแบบ น้ำ ทรายใสมากน้ำใสมากตรงนี้ไม่มีปะการังค่ะตรงที่แรก เราไม่ได้ ลงน้ำเพราะว่าน้ำปะการังเยอะแล้วมันน้ำมันขุ่นค่ะ ตรงนั้นมันเป็นเขตหาปลาเขาหาปลาเรือลงหาปลาตลอด แล้วปะการังมันเยอะมันก็เลยขุ่น แต่ตรงนี้เป็นไม่มีปะการังไม่มีเรือลง เป็นพื้นที่เล่นน้ำ สวยมากๆครับพี่น้อง สวัสดีค่ะสวัสดีมีความสุขทุกคนค่ะ วันนี้เป็นวันที่แม่ภา สดชื่นมากเลยค่ะ ในรอบหลายปีแล้วไม่ได้เจอทะเลค่ะ มา ทะเลวันนี้ถือว่าสำเร็จ มากๆเลยค่ะได้เจอทะเลแบบ สวยมาก เป็นพื้นที่ตื้นแล้วก็น้ำใส น้ำใสมาก น่าเล่นมากเลยค่ะแต่วันนี้แม่ภาไม่ได้เตรียมชุดมาเปลี่ยนก็เลยเล่นไม่ได้ บอกลูกสาวเล่นเขาไม่เล่น <laughs> มีเพื่อนเล่น <laughs> ไม่ได้แต่เดินเล่น นี่แม่ภาไปเหยียบหินเหยียบ เปลือกหอยแหลมๆในหินค่ะ เจ็บมากเลยถอดรองเท้า ตรงนี้ก็เป็นหิน เป็นพื้นหินน้ำตื้น เดินไปได้ไกลเป็นครึ่งกิโลเลยค่ะตรงนี้ จากฝั่ง นู้นประมาณ500เมตร จากฝั่งมาเป็นน้ำตื้นทะเลน้ำใสมาก น้ำตื้นแต่น้ำใสมากค่ะ ทรายแน่น โอ้ย สดชื่น ชาร์จแบตไปได้ 80% เลยค่ะ โอ้ยมาวันเดียวทริปวันเดียว ทริปวันเดียวนี่ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ เล่นดีๆป้าดแม่ไม่เคยเห็นทะเลสวยขนาดนี้ ตื้นแล้วยังใสแจ๋วเลย ป้าดน้ำใสค่ะพี่น้องเอ้ย แต่ไม่เคยเห็นทะเลสวยขนาดนี้ ทะเลสวยน้ำใสแล้วก็ตื้นให้เราได้เล่นด้วย นะคะไม่ชอบน้ำลึกน้ำลึกกลัวเป็นคนขี้กลัว กลัวคลื่นใหญ่ๆก็กลัวลงไปน้ำทะเลลึกๆหน่อยก็กลัว แต่อันนี้คือตื้นตื้นไปนู่นเลย เป็น100 เมตรเลย100 เมตร200 เมตรเลย จากฝั่งนะ ตรงนั้นเป็น อ่าวเล็กๆเข้าไปโค้งเข้าไปในหน้าบ้านเลย หน้าบ้าน สวยมาก มีคนมาเล่นน้ำค่ะ ไม่เยอะดี ช่วงฤดูกาลแบบนี้เรามาเที่ยวทะเลนี่แหละค่ะ ไม่มีอะไรดี ไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครดี อากาศก็ดีมากมาก ให้ล้านคะแนน How many point for trip today you give?
Beautiful area.
How many point for trip today you give?
I reckon 10 out of 10. Pretty good.
I give 100 to 100. <laughs> It's so good.
10 out of 10 is the same thing.
<laughs> I give million point. <laughs> This one is very good. Even have I'm very happy to play this. I walk on a rock before. So hurt
Oh, yeah.
because they have a sharp.
This is low tide. The tide come up to here. See where the water level come up?
Yeah. ตอนนี้น้ำลดค่ะ
Yeah, yeah.
ปกติถ้าน้ำขึ้นจะขึ้นไปยันนู่น ยันขอบ พ้นขอบสีแดงๆ ตอนนี้น้ำลดเราเลยลงมาได้ แต่ถึงน้ำขึ้นตรงนี้ก็ยังพอเล่นได้ค่ะ ไม่ลึกมาก พอยืนถึง
Oh, that's getting wet up. Bring it up.
นู่นน่ะโค้งไปในบ้านหน้าบ้านคนเลย Bay is go around in front house people.
Yeah, nice, isn't it?
My goodness, that's so beautiful.
Beautiful.
โอ้ สวยงามมากค่ะ งามมากจริงๆ We come again มาแล้ว
Eh?
Come again next time we get a like swimming suit come summer.
Yeah.
ไปแล้วหนูลูกสาวก้อย ไปกับนางเงือกแล้วหนู โอ้ยทะเลสวยมากเราต้องมาอีกมาเล่นน้ำไม่ชอบน้ำตื้นๆแบบนี้แล้วค่ะ น้ำตื้นแล้วก็ใสใสแบบ สะอาดมาก นกนางนวล เนี่ยเขากันเป็นขอบกั้นน้ำ น้ำเข้าไปตรงนู้นให้เล่น ก็ใส
Watch out for the oysters. They will cut right in front of
Yeah,
They will cut your feet.
I get cut everywhere here. เห็นนางเงือกนั่งอยู่ตรงนู้น อยู่คนเดียว กับเวลา กับความเววา กับความหงอยเหงา นกนางนวล สวยสะอาด หาดทรายก็สะอาดมาก น้ำลงค่ะ จริงๆน้ำมันจะขึ้นไปถึงขอบนู่นแหละ แต่พอดีเรามาถึงช่วงสุกช่วงน้ำลง สวยมากเลยลงน้ำได้ไกลมากเลย ดีมากๆเลยค่ะ
Really like going.
สวยค่ะ park ก็สวย โอ้ย งามเหลือเกิน park ให้นั่งเล่นปิกนิกก็ สวยมากหญ้าสะอาดสะอ้านมากๆเลยค่ะ <laughs> คลิปนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ ลาไปกับทะเลสวยๆ สวยมากๆค่ะวันนี้ทริปไม่เสียเที่ยวจริงๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ Look not very nice guy in front of us. ติดโทษที่ทางเงาแล้วค่อยเอ้ย อะไรจะหนักขนาดนี้ โอ้ยตายตายตาย มองไม่เห็นทางเลยค่ะ